แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไปด้วยครับ อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up สวัสดีครับพบกับผมฟอร์ดจากช่อง Zakkanis และใน part นี้นะครับ เราก็อยู่กันในเกม Valiant Force 2 ซึ่งเป็นเกมแนว Tactical Turn Based เกมใหม่ล่าสุด ที่ได้ทำการเปิดตัวในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ผมบอกได้เลยนะครับ เป็นเกมที่น่าเล่นและน่าสนใจมากๆ และใน part นี้นะครับ เราก็ได้มีการแนะนำ 8 ตัวละครเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่จะเลือกเล่นว่าตัวละครอะไรที่จะทำให้คุณเล่นได้ง่ายผ่านด่านได้สบาย และทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องติดด่านในช่วงต้นเกมเลยก็ว่าได้ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับเพื่อนๆสำหรับใครอยากเป็นกำลังใจให้เรานะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกผม และทีมงานช่อง Zakkanis ของเราด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ลำดับตัวละคร 8 ตัวละครที่ผมบอกว่าเป็นตัวละครเก่งช่วงต้นเกมแล้วสามารถปั้นเล่นไปได้เรื่อยๆ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ในทัวร์เกมจะมีการชนะทางแพ้ทางกันแต่ละธาตุ แล้วก็จะมีธาตุแสงและความมืดของเขาด้วย ซึ่งแต่ละตัวละครครับ นอกจากมีการชนะทางแพ้ทางธาตุแล้ว ยังมีในส่วนของคลาสสายอาชีพของตัวละครนั้นด้วยนะครับ ในช่วงแรกเราอาจจะใช้ skill ตัวละครได้แค่ช่วงต้นแต่เมื่อทุกคนอัพไปเรื่อยๆครับ ทุกคนสามารถเลือกคลาสสายของแต่ละตัวละครได้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไปทางคลาสสายอะไร และแต่ละคลาสเนี่ย skill และ status ก็จะแตกต่างตามสายที่เพื่อนๆเล่น หรือว่าอาชีพที่เพื่อนๆเลือกนั่นเอง ก็จะเป็นตัวละครระดับ SR นะครับที่ผมจะพูดถึงใน part นี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับ ตัวแรกนะครับตัวที่ผมชื่นชอบอยู่แล้วนะครับก็คือเอมิเลีย เอมิเลียเป็นตัว support นะครับที่มีความสามารถในการล้างสถานะ ระยะโจมตี 2 ช่องการเคลื่อนที่ 3 ช่องครับเป็นประเภทความเสียหาย skill เริ่มต้นของน้องครับจะมีความสามารถในการล้างสถานะกับฟื้นฟู SP ให้กับ unit ของเรา 1 ตัวละครนะครับและจะมีระยะเวลา cooldown อยู่ที่ 4 turn เป้าหมาย 1 unit ที่เป็นพันธมิตรเท่านั้นนะครับระยะ 0-2 อันนี้คือระยะการเคลื่อนที่ของการเล่นนะครับและสายอาชีพของน้องครับเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะว่าเพื่อนๆจะไปสายของผู้หยั่งรู้ที่จะเป็นการกระตุ้นนะครับหรือว่าจะทำให้ unit เราเนี่ยเป็นอมตะนะครับคือมอบการป้องกันตายให้แก่1 unit ที่เป็นพันธมิตรนะครับได้รับผลเป็นระยะเวลา 2 turn คืนชีพ 1 unit นะครับก็คือการตายได้ 2 turn แถมฟื้นคืนชีพได้ด้วย ซึ่งตัวละครนี้เหมาะมากๆครับสำหรับการเล่นในช่วงกลางเกมจนถึง end game นะฮะเป็นตัวละครที่โกงมากๆไม่ว่าคุณจะเล่นเกมแนวอะไรก็ตามครับตัว sup จัดว่าเป็นตัวที่สำคัญอีกหนึ่งตัวของคุณเหมือนกันนะฮะตัวละครต่อมาครับตัวละครวินเซนต์ตัวละครวินเซนต์เนี่ยจะเป็นประเภทกายภาพความเสียหายครับระยะ 1 เคลื่อนที่ 4 นะครับ มีผล 3 ช่อง ตัวละครนี้เป็นนักดาบธาตุน้ำนะครับผมอ๋อ skill วินเซนต์ส่วนใหญ่สายอาชีพวินเซนต์เราสามารถเลือกได้นะครับผมว่าเราจะเป็นผู้คืนถิ่นนะครับ Berserker หรือว่า Grand Ranger เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกใน part ต่อๆไปนะครับ ซึ่งแต่ละสายอาชีพมันจะมีค่าสถานะที่ผมชอบก็คือ ค่าเจาะเกราะนั่นเอง เจอมอนที่มันถึกถึกตีเข้ายากๆหรือค่าป้องกันสูงๆครับ ถ้าเราใช้ในการเจาะเกราะครับ จะทำให้เราเจาะเกราะศัตรูเนี่ยได้ง่ายมากขึ้น และ skill ครับ เราจะทำ damage แถมเพิ่มพลังโจมตีให้กับตนเองด้วยนะครับ เป็นระยะเวลา 1 turn สำหรับใครจะเล่นในสายเจาะเกราะ หรือเพื่อนๆจะเล่นในสายของ Grand Ranger ก็ได้ครับ Grand Ranger จะเป็น ลดพลังนะครับ ก็คือลดพลังแม่นยำของอีกฝ่ายจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยโจมตีพลาดค่อนข้างบ่อยนะครับ หรือว่าตีเราไม่โดนนั่นเองนะฮะ ตัวละครตัวต่อมาครับ ตัวที่ 3 นั่นก็คืออีเดนธาตุแสง ตัวละครนี้ครับจะเป็นตัวละครความเสียหายกายภาพระยะการโจมตี 3 ช่องเคลื่อนที่ 3 นะครับ เป็นตัวละครนักธนูนั่นเอง ซึ่งสายอาชีพที่ผมชอบน้องหลักๆเลยนะครับ นี่มันจะออกแบ่งเป็น 3 สายครับพลซุ่มยิง นักล่า แล้วก็เคนเซนะครับ แต่ละสายนะครับ น้องจะเด่นไปทางด้านหลบหลีกพร้อม boost critical เปอร์เซ็นต์ให้กับ unit จำนวนอยู่ที่ 43.5%เป็นระยะเวลา 2 turn เมื่อทำการ boost ให้กับ unit ของเราแล้วนะครับ unit ของเราจะตีติด critical บ่อยขึ้น ยิ่ง critical damage เยอะเท่าไหร่ครับ การตีติด cri เนี่ยก็จะรุนแรงมากขึ้นนะครับ ตามสายที่เพื่อนๆอยากจะ buff ให้น้องเลยนะครับ ถ้าจะเอาเป็นสายของพลซุ่มยิงจะเน้นไปทางด้าน ATK พร้อมจะได้เอฟเฟกต์แม่นยำเป็นโบนัส ตัวสายนักล่าครับ มันจะ boost เกี่ยวกับความเสียหายนะครับ ก็คือสถานะติด damage ของธาตุนะครับของสายนักล่า แล้วก็อันนี้จะเป็น critical ส่วนตัวผมน่าจะลงเป็นทางด้านของ critical ให้กับทีมพร้อมติดหลบหลีกให้ตนเองนะ เพราะว่าสายธนูเนี่ยยิ่ง damage สูงเนี่ยข้อเสียของเขาคือเขาจะบางนะครับ ตัวละครตัวต่อมาครับคาฮุนะ ตัวละครคาฮุนะครับเป็นประเภทเวท ระยะอยู่ที่ 2 เคลื่อนที่ 3 นะครับ skill หลักๆของน้องเนี่ยผมชอบสายของน้องที่จะเป็นแนว นักรบมังกรนะครับ ในสายของนักรบมังกรครับ ก็คือกระตุ้นนะครับ 1 ตัวทำให้เกิด unit นี้นะครับ 100%มีโอกาสที่จะมอบโจมตีแล้วหนีในระยะ 3 ช่อง พร้อมฟื้นฟู SP อันเนี้ยเหมาะสำหรับตัวตีใกล้หรือว่าตีไกลที่เมื่อโจมตีแล้ว อีกฝ่ายจะทำการเคาน์เตอร์หรือว่าโจมตีสวนกลับมาเนี่ยตัวละครน้องเนี่ยสามารถหลบหนีออกจากจุดนั้นได้ 100%และทิ้งระยะห่างอยู่ที่ 3 ช่องนะครับซึ่งผมชอบมากๆครับในสายของนักรบมังกรนะ ในส่วนของผู้หยั่งรู้นะครับจะเป็นการป้องกันตายเช่นเดียวกับตัวละครเอมิเลีย ถ้าใครไม่มีตัวละครเอมิเลียแต่มีตัวละครคาฮูนะก็สามารถปั้นน้องมาได้นะครับ เพราะว่าจะเป็นการป้องกัน Critical Damage Skill ด้วยสำหรับเจอสายที่เพิ่ม Critical หนักๆหนักๆเนี่ย ตัวละครน้องเนี่ยสามารถป้องกัน cri ให้เราได้เหมือนกันนะครับ ตัวละครตัวต่อมานะครับ ตัวละครเฟย์ เป็นสายกายภาพนะครับระยะ 1 เคลื่อนที่ 4 ตัวละครน้องเขานะครับจะออกเป็นนักดาบแท้งสักหน่อยนะครับจะเป็นสายป้องกันตัวยืนสิ่งสำคัญของทีมหรือว่าการเล่นเกมแนว Turn Based Tactical เนี่ยจะต้องมีตัวละครป้องกันไม่นั้นเราจะโดนล้วงได้ง่ายครับตัวละครนี้จะเป็นตัวยื้อให้เราพร้อมยั่วยุศัตรูนะครับขึ้นอยู่ว่าเพื่อนๆจะเล่นในสถานะอะไรส่วนตัวผมมองว่าอัศวิน Chaos เนี่ยจะดีมากๆครับในการยั่วยุแก่ศัตรูเป็นระยะเวลา2 turn ครับแล้วก็มีโอกาส 75% ที่จะติดสถานะปรสิตนะครับก็ถือว่าเป็นสถานะที่น่ากลัวมากๆนะครับอันนี้คือสถานะปรสิตครับจะลดค่าสถานะของ unit ที่รับผลเนี้ยและเพิ่มสถานะเดียวกันของ unit ที่ก่อสถานะปรสิตนะครับคือเราลดเขาแล้วเราจะได้เพิ่มในสิ่งที่เราลดไปด้วยอันนี้จะเป็นตัวยื้อไว้ล่อบอสล่ออะไรได้นะในกรณีที่เราเจอบอสและบอสจะไม่ตีตัวที่ damage หนักของเรานะครับเพราะว่าตัว damage หนักเราอ่ะมันบางนะครับละครตัวที่ 7 นะครับมีชื่อว่าวิกตอเรียตัวละครน้องเป็นประเภทป้องกันความเสียหายกายภาพระยะ 1 เคลื่อนที่ 4 นะครับสายอาชีพของน้องก็จะมีให้เลือกหลากหลายสายเหมือนกันนะครับก็จะเป็นนักแก้ต่าง Paladin Berserker แต่ส่วนตัวแล้วผมน่าจะลงน้องเป็นทางด้านของ Paladin เพราะน้องจะได้ถึกเป็นพิเศษให้กับ unit ของเรานะครับพร้อมมอบการป้องกัน ด้วยระยะ 3 ช่องแก่ unit นี้นะครับเป็นระยะเวลา 1 turn นะครับแล้วก็ชั้นการป้องกันอยู่ที่ 60% ก็คือเป็นเกราะ 60% ของ SP ของน้องนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ถึกมากๆนะถ้าใครเล่นน้องนะพร้อมพลังกายอีก 5% หรือว่าใครจะเน้นไปทางด้านของ Berserker ก็ได้ครับจะมีเจาะเกราะ 5% น้องก็จะกลายเป็น damage อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือจะเป็นแบบว่าแทงถึก damage อะไรประมาณนี้ถึกด้วย damage ด้วยก็ได้เหมือนกันขึ้นอยู่ว่าเพื่อนๆจะลงน้องเป็นทางด้านสายอะไรนะครับอันนี้สำหรับตัวละครวิกตอเรียและตัวละครสุดท้ายของเรานะครับก็คือวาเลรินนะครับเป็นตัวละครความเสียหายเวทระยะ 2 เคลื่อนที่ 3 ตัวละครนี้นะครับมีสายอาชีพให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Inquisitor นะครับอันนี้จะเป็นการป้องกัน Critical Damage Skill ผู้หยั่งรู้จะเป็นการป้องกัน Critical Damage เช่นเดียวกันและอันสุดท้าย Grand Danger จะเป็นการเพิ่มค่าแม่นยำในส่วนตัวแล้วผมก็น่าจะลงเป็นเรื่องของการป้องกันตายถ้าใครไม่มีตัวนั้น 2 ตัวแรกที่เป็นซับนะแต่ถ้าใครมีแล้วคุณสามารถเปลี่ยนสายตัวอื่น นะครับของน้องไปได้นะครับเน้นไปทางด้านการรักษาพร้อมป้องกันให้กับทีมเราได้เช่นเดียวกันนะครับสัญลักษณ์พวกนี้มันจะเป็นสัญลักษณ์ป้องกันคุณสามารถเปลี่ยนแปลงถ้าคุณมีป้องกันหลายตัวสามารถเปลี่ยนจากป้องกันตายเป็นแบบ buff damage buff skill นู่นนี่นั่นค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับสำหรับความสามารถของฮีโร่ระดับ SSR แต่ละสายมันเยอะจริงๆนะครับอันนี้จะเป็นตัวละครที่ผมมองว่าเป็นตัวละครน่าสุ่มในช่วงแรกถ้าใครจะ reroll หานะส่วนตัวละครระดับ SR ก็มีเก่งเช่นเดียวกันแต่ไว้ผมจะทำลงใน part ต่อไปให้กับเพื่อนๆนะครับก่อนจากกันไปเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มตัวละครกันหน่อยและตอนนี้มีการเพิ่ม rate up สำหรับตัวละครเมเดลีนนะครับเมเดลีนจะเป็นตัวละครเพิ่ม rate up นะฮะก็สามารถมาเลือกน้องไปได้ก็คือน้องจะเป็นสาย damage assassin นะครับก็บอกเลยว่าน่าจะสุดโกงมากๆเลย ก็จะมีตู้ให้เราเลือกสุ่มเยอะแยะมากมายครับ พร้อมตู้การันตีให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเพื่อนๆอยากจะสุ่มตู้ไหนนะ เดี๋ยวผมสุ่มให้เพื่อนดู 10 โลไปเลย เอาจริงๆอ่ะผมชอบ cutscene การสุ่มมากๆเลย นี่ จากนั้นก็ทำการสะบัด นี่ แล้วก็มีม่วงมาครับ ถ้าได้ระดับ SR จะเป็นสีเหลืองนะ โอ้โห ได้ม่วง 3 ตัวละคร ไม่เป็นไร ได้มาก่อน ยังไงเราก็ reroll อยู่แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวละครที่ได้รับมา ยิ่งตัวละครได้รับเพิ่มซ้ำเท่าไหร่ครับ เราสามารถนำมาอัพดาวตัวละครได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับ part นี้คงเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชื่นชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากช่อง Zakkanis ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ